สวัสดีค่ะสวัสดีคลิปสามเนาะคุณสุขออนุญาตนั่งนะคะเพราะว่าอะไร ยืนนานแล้วยืนโชว์นานแล้วคุณสุโชว์นะคะ พูดถึงลายอ่ะ ลายอ่ะ ทองอุไรเนี่ย คือเขาดูเหมือนเฉยๆนะแต่แต่แต่ก็เก๋ในตัวเขาเหมือนกับเหมือนกับเขานูนขึ้นมาใช่ไหมฮะถือว่าเขาเก๋ในตัวเขานะคะเดี๋ยวทำอีกชั้นยิ่งสวยนะคะสามชั้นอย่างเงี้ยนะคะทำสามชั้นแต่คุณสุชอบอะไรที่มันเก๋ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุทำให้ดูอีกชั้นหนึ่งนะคะทำอีกชั้นหนึ่งวันนี้จะ พรุ่งนี้จะได้ดูแขนนี้สามชั้นแล้วก็ อันนี้สามชั้นนะคะเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่าลูกค้า ลูกค้าต้อง ลูกค้าได้ดูตัวเกล็ดพญาสามชั้นแล้วสุก็จะให้ดูตัวตัวนี้สามชั้นแล้วตัวนี้สามชั้นดีไหมนะอันนี้เขาเรียกเกล็ดพญาอันนี้เขาก็เรียกเกล็ดพญานาคเกล็ดเล็กค่ะเกล็ดเล็กๆนะคะอันนี้พญานาคตรงเกล็ดใหญ่เขา เขาจะซ้อนๆกันเดี๋ยวตัวนี้คุณสุจะเอาลงมาแล้วก็ทำเป็นห้อยๆให้เขานะคะ เนาะ เห็นไหมคะสวยแล้วใครเป็นเจ้าของเนี่ยไปงานแต่งหรูๆได้เลยเห็นไหมคะ ใส่ชุดสี เก๋ๆสีม่วงสีม่วงนะคะ ใส่ม่วงคุณสุเจ็บหมดแล้ว นะคะ สวยมากเลยนะคะคุณสุจะเสร็จนะคะเดี๋ยวเสร็จ <laughs> เดี๋ยวต่อของใครค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะคะส่วนต่อดอกพิชลากำลัง กำลังเก็บดอกอยู่นะคะได้ใส่ได้หรูแน่นอนนะคะเดี๋ยวสุจะทำเป็นพวงสามชั้นลงมาให้มันแบบ ให้มันแบบดูหรูอ่ะเหมือนเสื้อราคาเป็นหมื่นนะนะคะแต่ให้คุณซื้อสองพันตัวเสื้อคุณหนุนราคาเป็นหมื่นได้แล้วสุก็จะทำชั้นชั้นล่างให้เป็นสองชั้นเป็นระบายให้นะคะรับรองนะสวยแต่อย่าสวยกว่าเจ้าภาพเนาะ <laughs> อย่าสวยกว่าเจ้าภาพ เดี๋ยวสุขอนั่งนิดหนึ่ง แต่อัปเดตก็ดีขึ้นนะคะเมื่อเช้าสุก็เดินได้สิบเก้า สิบเก้ากลับมาหอขาสั่นนิดๆแต่ก็เดินได้เนาะ แต่ก็เดินได้ก็โอเคใช่ไหมคะ ลองลองเดินตากแดดหน่อยสุก็เดินเช้าเย็นแล้วก็ลงไปทานข้าวข้างล่างก็ไม่ต้องลากออกซิเจนแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะถือว่าโอเค ค่ะถ้าเราแบบอยู่ได้โดยเราไม่พึ่งออกซิเจนตลอดนะรู้สึกเรา ถึงถึงจะหายใจติดขัดบ้าง คือ คือมันก็ดีกว่าที่เรามา สายแหย่ตรงนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเจ็บหูก็เจ็บเพราะว่าเราต้องคาดหวายใช่ไหมคะเนาะ อันนี้ก็เราปลดได้สามวันโอ้สุดดีใจเพื่อนๆก็ดีใจ นะคะ มีอาจารย์คุณสุใช่ไหมฮะอาจารย์ที่สอนคุณสุตอนคุณสุเรียนปวชปวส เขาบอกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวลูกศิษย์ก็ออกกำลังกายออกกำลังกายเช้าเย็นหน่อยนะเออว่าอาจารย์ค่ะเดินห้าก้าวก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> แค่เดินนะคะเดินคือตอดๆขนาดใช้ไม้เท้านะ <laughs> เดี๋ยวไม้เท้าก็สุโช อยู่ไหนนะลูกหนูหนูไม้เท้าแม่เหรอลูก ก็ทำไม้เท้าให้สองอันไม้เท้ากรรมสิทธิ์ เอ๊ไปไหนไม่รู้ลูกผู้ช่วย <laughs> ไม้เท้าไม้ไผ่อะถือไปถึง ศรีนครินทร์เขาบอกว่าเขาบอกคุณสุว่า มันไม่น่าเกลียดบอกว่าไม่น่าเกลียดแล้วว่าไงมีรู <coughs> ขออนุญาต มีอ่ามีรู มีรูแม่แมง เอาไม้เท้าไม้แม่หน่อยแม่จะลงข้างล่าง แล้วจะลงไปทานข้าวต้องใช้ไม้เท้านี่ค่ะไม้เท้ากรรมสิทธิ์ แต่ก่อนคือแต่ก่อนยังไม่พ่นสีนะซ้ำยังมีรูของ แต่ก่อนเป็นสีล้วนๆคือเอาไปไหนๆด้วยเขาบอกว่า เขาบอกคุณสุคุณสุไม่น่าเจ็บหรอไม่ฮะเราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดละ ตัวชอบเป็นตัวของตัวเองก็เลยหัวเราะกันถือว่าเนี่ยคุณสุนี่โอเคอย่างนี้นะคือสุไม่ค่อยแคร์สื่ออ่ะสุจะทำอะไรคือสุสื่อสื่อคือสุเป็นดีไซน์ดีไซเนอร์มันจะมีไอคิวเป็นของตัวเองส่วนมากส่วนมากคนที่มีศิลป์หัวศิลป์ก็เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่ค่อยแคร์ใครเขาจะเป็นสไตล์ใครสุก็เป็นสไตล์ใคร ไปไหนเขาก็ไม่สนใคร <laughs> พี่ก็บอกว่าแต่งตัวจะดีถือไม้ไผ่เพราะว่าไม่เป็นไรไม้ไผ่เขาช่วยเรานะคะ <laughs> วันนี้เรา พูดเรื่องธรรมะนิดหน่อยดีไหมเพราะว่าเราขายเสร็จแล้วขายสองวิ นะคะถ้าคนไหนสนใจเรื่องอ่ะ เรื่องอ่ะ ผ้าถุงที่อัดผ้ากาวนะคะวันนี้ที่ลดสิบบาทนะคะ สองร้อยห้าสิบแล้วก็ ส่วนตัวที่ พวกนี้ก็สาม ถ้าค่าผ้าถุงสองร้อยห้าสิบนะคะ ค่าอัดกาวแปดสิบคุณสุลดสิบบาทก็เหลือสามร้อยยี่สิบนะคะซึ่งซึ่งซึ่งตามหลังจริงก็คือถ้าเราไปอัดผ้ากาวตามร้านเนี่ย ตามร้านจริงก็คือเขาคิดเราสองร้อยอยู่แล้วนะคะเขาคิดค่าแรงเขาร้อยร้อยหนึ่งแล้วคิดค่าผ้ากาวร้อยหนึ่งแล้วไหนจะค่าผ้าถุงเราอีกใช่ไหมตอนนี้คุณสุก็ ข่าวดีที่บอกว่า ใครมีผ้าถุงที่บ้านนะคะ ก็เป็นผ้าไหมผ้าอะไร ก็ส่งมาให้สู่สุรับแปดสิบช่วงนี้นะคะเพราะว่าต่อไปจะปรับเป็นเป็นร้อยเพื่อให้ได้กำไรตอนนี้ก็เอาทุนแค่เพราะว่าค่าผ้ากาวสุก็ สามสามสิบห้าบาทต่อเม็ดแล้วใช่ไหมคะนะก็เจ็ดสิบแล้วไหนจะค่าไฟค่าแรงค่าเครื่องใช่ไหมคะนะคะค่าลูกน้องคือสุขาดทุนอยู่แล้วในช่วงนี้สุแค่เป็นโปรเพื่อให้ลูกค้าได้ ได้สินค้า ไปคือซื้อผ้าถุงสุแล้วก็ได้อัดไปอะไรอย่างนี้นะคะก็ส่งผ้าถุงมาให้สุนะคะเดี๋ยวสุอัดเสร็จสุก็ส่งส่งกลับไปให้แล้วคิดตังค์แปดสิบเองนะคะผ้าไหมนี่ส่วนมากเขาอัดผืนหนึ่งก็สามสี่ร้อยนะคะนะเพราะว่าเขากลัวราคาผ้าไหมเขาสองสามพันเขาจะไม่กล้าเสี่ยงนะคะนะคะสำหรับร้านร้าน ร้านเย็บร้านอะไรนะคะ ผ้าถุงสุก็เสียหลายผืนนะคะกับช่างช่างที่ว่า สุอัดก็สองร้อยนะคะ สุอัดตอนนี้สุเลยมาตัดสินใจทำเองลงทุนเองนะคะเปิดโรงงานอัดเองในนั้นสุก็ ชำนาญเรื่องผ้าเห็นแล้วนะใส่ว่าถุงเป็นประจำชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะแล้วก็เลยคิดว่า อยากอะไรเลยเนาะ เราทำเองซะเลย นะคะแล้วก็ให้ผู้บริโภคเขาคือเพื่อนเพื่อนที่เป็นเพื่อนคุณสุที่ชอบคุณสุชอบโคเคจริตใกล้เคียงกันคุยกันรู้เรื่องเขาบอกว่าศีลใกล้กันคุยกันรู้เรื่องนะคะอ่าจักรวาลนี้มันจะเป็นเหมือนคลื่นแม่เหล็กนะคะเขาบอกว่ามันจะไหลคน มันจะดูดคนที่ดีหรือว่าเคมีหรือว่าศีลใกล้กันเข้ามาหากันนะคะเข้ามาหากันโดยที่เราจะไม่รู้จักกันเลยนะคะแล้วก็มีความรู้สึกคุ้นเคยเขาบอกว่าเหมือนคุ้นเคยกับคุณสุมาสักสิบปีนะคะ คุณสุก็บอกว่าอ๋อก็ต้องคุ้นเคยกับคุณสุอยู่แล้วเพราะว่าคุณสุยิ้มให้นะคะถ้าเจอคนแปลกหน้า เจอคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จัก นะคะเจอคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักเขาเลยนะคะให้ยิ้มก่อนทักนะคะแต่ถ้าเราเจอคนที่รู้จักคุ้นเคยให้ทักก่อนยิ้มนะคะอันนี้คือเป็นหลักการในผูกมิตรนะคะนะคะคือคือเราอย่าไป พูดกับคนแปลกหน้าเลยนะคะเขาจะมองอะไรของคุณเนี่ยคือฉันไม่รู้จักคุณคือเรายิ้มนิดๆให้เขาก่อนคือยิ้มนิดๆให้เขาว่าเขา เขาเขาศีลหรือว่าจริตใกล้เราไหมถ้าเขายิ้มตอบสวัสดีค่ะ <laughs> มาหมอนกันเลยค่ะแต่อย่างนี้นะคะนะคะแต่ถ้าเรา เจอคนรู้จักเอาคุ้นเคยเข้ามาก็ พูดเลยค่ะเอามาหาหมอเหมือนกันเหรอนะคะแต่คุณสุมันยิ้มผสมอยู่แล้วนะอัตโนมัติ <laughs> เป็นอัตโนมัติพูดด้วยยิ้มด้วยฝรั่งบอกว่า เพื่อนอยู่บ้าเปล่ายังไม่แปรงฟันยิ้มละ ฝรั่งก็ไม่เคยเห็นเพื่อนสุเป็นแฟนฝรั่ง เลมอนบอกว่า เพื่อนอยู่บ้าเปล่าสมายอยู่ได้ทั้งวัน เวลาสุพูดอ่ะ สุจะ ยิ้มผสมไงคะตอนนี้อ่ะ เขาบอกว่าการลงทุน หรือการให้ ที่ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยก็คือรอยยิ้มนะคะคือไม่ต้องจ่ายตังค์เลย <laughs> ยิ้มได้เลยนะคะแล้วคนที่มีความสุขคนแรกก็คือตัวเรานะคะเพราะว่าเรายิ้มไงคะแล้วคนอื่นก็จะมีความเขาบอกเคมีส่งเคมีไหนไปเคมีนั้นก็จะไปหาคนที่อยู่ข้างหน้าเหมือนคลื่นแม่เหล็ก ถ้าเราพูดกับเขาดีเขาจะไม่พูดเขาจะไม่กล้าพูดไม่ดีกับเรานะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะไม่กล้าพูดไม่ดีกับเราตลอดไป นะคะนอกจากว่าคนนั้นเป็นคนพาลคนพาลก็คือพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้หลีกห่างนะคะแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่โปรดไม่ทรงโปรดนะคะไม่ทรงโปรดคือโปรดไม่ได้แล้วค่ะคนพาลนะคะโอเค วันนี้ก็แค่นี้เนาะเดี๋ยวขอวางไม้เท้าค่อยหวัดดีเนาะ <laughs> ก็ถ้าใครสนใจอะไรสำหรับวันนี้เอาไม้เท้าล่วงลงบ้านแล้วค่ะ วันนี้ลมนะคะอากาศดีอัปเดตนะคะแต่ถ้าคุณสุดดีอย่างนี้ต่อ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 ไปนะก็จะเห็นรอยยิ้มคุณสุดอย่างนี้แหละค่ะก็มีไอบ้างนิดหน่อยดื่มน้ำนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะธรรมะรักษาเนาะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะว่าคุณสุจะอัปเดตอะไรเสื้อเดี๋ยวคุณสุให้ดูนะพรุ่งนี้นะแล้วเสร็จสีม่วง แขนหนา ดอกพิกุลกระดิ่งนะคะพรุ่งนี้เช้าเนาะเดี๋ยวนี้สุจะต่อให้สามชั้นให้ดูนะคะนี่ต่อสามชั้นให้ดูนะคะถ้าใครติดตามโครเชต์คุณสุก็จะเห็นผลงานหรือดีไซน์คุณสุเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะธรรมะรักษานะคะสวัสดีค่ะ